Northernland&house Chiangmai สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ทางทีมงานจะมานำเสนอบ้านสวย Luxury Pool Villa สไตล์รีสอร์ท เพียง 3 นาทีจากพืชสวนโลก และห่างจากสนามบินเพียง 8 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ บ้านหลังนี้สร้างด้วยวัสดุเกรด A อย่างดี ประตูรีโมททำด้วยไม้เนื้อแข็ง สามารถจอดรถได้ถึง 2 คัน ด้านข้างโรงจอดรถมีโซนนั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจ หรือจะใช้เป็นที่รับแขกก็ได้อีกด้วยค่ะ เนื้อที่ของบ้านหลังนี้กว้างถึง 205 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 315 ตารางเมตร ในราคาขายเพียง 24.99 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ บ้านหลังนี้มีสระว่ายน้ำระบบเกลือพร้อมเจ็ตสปา 2 จุด พื้นที่สวนหรือพื้นที่สีเขียวของบ้านหลังนี้มีเนื้อที่ถึง 100 ตารางวาเลยทีเดียวค่ะ พร้อมปลูกไม้ประดับรอบบ้านและไม้ยืนต้นอีกหลายชนิด ทำให้บ้านดูร่มรื่นน่าอยู่มากๆเลยค่ะ บ้านหลังนี้มีห้องนั่งเล่นหรือห้องทำงานติดกับสระว่ายน้ำด้วยนะคะ เป็นห้องกระจกสามารถมองเห็นสระว่ายน้ำพร้อมวิวรอบบ้านได้อย่างชัดเจน นั่งทำงานหรือนั่งเล่นพักผ่อนก็เหมือนได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติตลอดเวลาเลยค่ะ มาดูในส่วนภายในบ้านบ้างนะคะ บ้านหลังนี้มี 5 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น โซนห้องรับแขกมีชุดโซฟาตกแต่งไว้อย่างหรูหรา ระบบแอร์แบบ 4 ทิศทาง รับรองว่าเย็นฉ่ำรวดเร็วแน่นอนค่ะ บ้านหลังนี้มีลักษณะพิเศษคือเฟอร์นิเจอร์วัสดุเกรด A built-in ทั้งหลัง พื้นชั้นล่างใช้หินอ่อนจากสระบุรี ส่วนพื้นชั้นบนปูด้วยไม้แดงลาวที่ทำสีกึ่งเงา ส่วนของห้องรับประทานอาหารก็จะตกแต่งโต๊ะไว้สำหรับรับประทานอาหารได้ 6 ท่าน โซนครัวฝรั่งตกแต่งไว้อย่างลงตัว มีอุปกรณ์ครบครัน ทั้งเตาอินฟราเรดพร้อมที่ดูดควัน และมีส่วนของห้องครัวไทยพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ให้พร้อมใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊ส เครื่องดูดควัน ซิงค์ล้างจาน ตู้เย็น และชั้นเก็บของ built-in สำหรับจัดเก็บเครื่องครัวทั้งหมดค่ะ ติดกับห้องครัวเป็นห้องน้ำชั้นล่างสำหรับรับแขกค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปชั้นบน บ้านหลังนี้จะมีชั้นวางหนังสือสำหรับเจ้าของบ้านที่รักการอ่านมากๆด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วค่ะ บ้านหลังนี้เน้นการใช้วัสดุเกรด A ผนังและชุดโคมไฟ พร้อมระบบแสงสว่างดีไซน์สวยงามลงตัวมากๆเลยค่ะ บันไดไม้แท้กว้างขวางสามารถเดินขึ้นชั้น 2 ได้อย่างสะดวกสบายค่ะ เมื่อขึ้นมาชั้น 2 จะมีโซนนั่งเล่นพร้อมชุดโซฟาขนาดใหญ่ ตรงนี้สามารถทำเป็นโซนดูหนังฟังเพลง หรือจะเป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจก็สามารถทำได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ถัดมาจะเป็นส่วนของห้องนอน ห้องนี้ขนาดกระทัดรัด มีเฟอร์นิเจอร์ครบครัน ตกแต่งไว้อย่างน่ารักเหมาะสำหรับเด็กๆมากๆเลยค่ะ ห้องนอนทั้งหมดของบ้านหลังนี้จะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะคะ มาดูในส่วนของห้องนอนที่ 2 กันค่ะ ห้องนี้จะเน้นคุมโทนสีเทา มีเตียงและชุดเครื่องนอนนุ่มๆ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ ผนังของตู้เสื้อผ้าเป็นกระจกทำให้ห้องนี้ดูกว้างขึ้นไปอีกค่ะ ห้องนี้เมื่อเปิดผนังกระจกออกไป จะสามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำได้ชัดเจน ส่วนของห้องน้ำก็จะเป็นผนังกระจกและหินอ่อนดูหรูหรามากๆเลยค่ะ มีห้องอาบน้ำพร้อม rain shower สุขภัณฑ์ที่ใช้ก็เกรด A ค่ะ ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของห้องนอนใหญ่กันนะคะ ห้องนี้คุมโทนด้วยสีขาวดูสะอาดตามากๆเลยค่ะ หน้าต่างกระจกติดตั้งมูลี่ สามารถมองเห็นบริเวณหน้าบ้านและสระว่ายน้ำได้ค่ะ ตู้เสื้อผ้าสีขาวขนาดใหญ่มากๆ เอาใจนักช็อปกันเลยทีเดียวค่ะ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำในห้องนอนใหญ่มีขนาดกว้างขวางมากๆเลยค่ะ มีห้องอาบน้ำแบบกระจกกั้นถึง 2 ห้อง พร้อม rain shower และเครื่องปรับอากาศค่ะ แถมยังมีอ่างจากุซซี่ขนาดใหญ่ติดตั้งไว้ให้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีห้องนอนพร้อมห้องน้ำในตัวไว้สำหรับแม่บ้านอีกด้วยค่ะ ส่วนเพิ่มเติมของบ้านหลังนี้ที่ไม่กล่าวถึงไม่ได้เลยก็คือ ระบบกันน้ำเข้าได้ถึง 100% และระบบกล้องวงจรปิดถึง 8 ตัวรอบๆบ้าน รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ พร้อมทั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่สำรองสูงสุด 8 ชั่วโมง คุ้มสุดๆเลยใช่ไหมคะสำหรับบ้านหลังนี้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจบ้านหลังนี้ สามารถสอบถามได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับบ้านสวยๆของทีมงาน Northernland&house Chiangmai สนใจอยากซื้อ อยากขาย อสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดที่เชียงใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ